เมนที่จะทอดผ้าป่า คนหินครับ ช่วงนี้เราก็อยากรอกันนะครับ ช่วงที่เรารอ รถบรรทุกนะครับที่กำลังเดินทางมาจากโรงโม่
มาค่ะอ่าฝนนะผมฝนตก
เพชรพลอยดีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโรงโม่เพชรพลอยดีนะครับที่ร่วมบริจาคหินคุกทั้งหมดนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับร่วมทำบุญกับวัดทุ่งกระเจ็ดกับเรานะครับต้องขอขอบคุณในณที่นี้นะครับ
เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวครับ ไม้คันครับผม
กูแล้วไอ้คันนี้ไอ้ข่าวอ่ะ
พี่ขาวครับผมพี่ขาว
ไอ้ข่าวอ่ะ เนี่ย เนี่ยมึงก็นำ แล้วก็จะไปด่าเขา เสียงขาว ที่โกดินด่วน ครับสายตลอดนะครับ ผู้ประสานงานมาถึงสายตลอด
เดี๋ยวรถมากันเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ เยอะแยะมากมาย
เออ โอเค ครับ อะไรครับ ขอบคุณเครื่องดื่มนะครับเสือต้อง เค เอฟ ซี คนบ้านะครับวันนี้ได้นำเครื่องดื่มนะครับกระทิงแดงลิโทกาแฟโสมต้องเอ้ยคนนั้นต้องยืนใกล้มาก มองดูสายตา น้องระวังนะคนนั้นนะ เค เอฟ ซี คนบ้า นะครับผมดีใจนะครับในงานของสิ่งบรรลุบนทุกที่เราได้ร่วมกันจัดทำบุญในแต่ละครั้ง
มาเรื่อยๆครับผมฝนนี่แบบโอ้โหกระหน่ำเลยครับตอนนี้
นะครับขอบคุณพี่น้องสายบรรทุกทุกคนนะครับ คนไหนสะดวกแบบไหน นะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับคนที่ไม่มีรถนะครับก็มาร่วมทำบุญมาออกแรงนะครับยกปูนนะครับมาช่วยจัดการบริหารนะครับบริเวณบริเวณ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ขอยืมรถหน่อย
ที่วัดนะครับทุกครั้งที่เราไปร่วมงานกัน นะครับเป็นภาพ ที่ผมเห็นแล้วนะครับรู้สึกภูมิใจรู้สึกดีใจนะครับ
โอ้โหพี่โจสบายเลยมีรถ
ทีมงานแสนแสบครับ แสนแสบอ่า ก็มีทีมงานสกัดบ้านนอก
เอ่อฝาก ฝากสมชาย สมชายต้องนะโจ
สวัสดีครับ
ขบวน ก่อนจะออกไปเตรียมหน้างานที่วัดสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ทางกรรมการวัดว่า เมื่อคืนดูน้ำเพิ่งจะออกหมด นะครับอาจจะต้องน้ำน้ำทีละคันก็รถไถปู ค่อยๆแย่นะ นะครับรถมาแล้วนะครับอ่าช่วยตำรวจ
มาอีกแล้วครับผม รถมาอีกครับ
เดี๋ยวครับสักนิด อ่า รถนักข่าวไทยรัฐ ครับ
มากันเรื่อยๆครับ
สมชายเทอร์โบ มานี่เลยครับเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมา ซ้ายมานี้มาทางนี้อ่า นะครับทีมงานสมชายเทอร์โบ นิวยานยนต์จากชัยภูมินะครับคุณชัยศรีนะครับเซเอ็ม นะครับ เดินหน้าเข้าไปก่อนเดินหน้าเข้าไปก่อน ไปเดี๋ยวรถติด
เอ่อน่าจะเป็น มิตซูนะผม โอ้โหเสียงแบบ สะใจมากครับคันนี้ ล็อกกี้ครับผม
เอา
ขอประทานอภัย
นะครับวันนี้ วันนี้รถนิวยานยนต์
เสียงหอนดีมากคันนี้
จากจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้มาส่งของวันนี้นะครับเรา
ว้า
ไปถ่ายรูปแล้วก็มาร่วม
ยังรอครับ ล็อกกี้ครับผม
ทำด้วยนะครับ
น่าจะสองสี่ศูนย์ โอ้โห นี่ จิก้า สามหกศูนย์ครับผม จิก้าสามหกศูนย์เหมือนกันครับ นั่นน่ะ
รถโจ ดูให้ดีด้วย ขอบคุณทุกคนนะ
อันเนาะ แหม อี แต่ยกล้ออย่างเดียวเลย อะไรไปไหนอะ โหตั้งลำไกลมากเลยลูกพี่ <laughs> โอ้ยเตรียมพุ่งวะเนี่ย
พี่น้องนะครับที่จะร่วมทำบุญนะครับที่พุ่มพระป่านะครับตอนนี้พุ่มพระป่าเราก็ได้ตั้งไว้ที่เต็นท์นะครับด้านริมถนนนะครับตรง เต็นท์ของบริษัท
ว้าลายข้างหลังครับผมเพ้นท์อย่างสวยงามมากครับคันนี้
อีซูซุ ไทย ภูทร
ธนโชค
พี่น้องนะครับทั้งสามสาขานะครับที่มาร่วม
ครับผม
กับเราในช่วงเช้าวันนี้
อ่า
นะครับ
สุดยอดครับ สวยครับคันนี้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องใครจะต้องการรถแห่นะครับมาดูอะไรแต่งสิบล้อนะครับรถแห่ของดีเมืองสุพรรณนะครับ
มา
ดู เจ้าของใจดีนะครับ มาคุยราคากันได้นะครับ ด้านในนะครับจอดรถเรียบร้อยนะครับมาทานข้าวกันก่อนนะครับเดินมาทานข้าวก่อนครับ เรามีข้าวต้มนะครับมีน้ำเต้าหู้นะครับบริการอยู่ด้านหน้านะครับ ขอบคุณสถานีตำรวจภูธรไชยโสนะครับตอนนี้ที่มาอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
นี่ครับผม ก็เริ่มมากันเรื่อยๆครับผม เก้าสามหกศูนย์ครับ
ลิโอ นะครับที่วันนี้ได้มาร่วมกับเราเหมือนกันนะครับน้องเดินหน้าเข้ามาเดินหน้ามาเดินหน้าเลี้ยวซ้าย อ่าเดินหน้ามา เลี้ยวซ้ายเข้ามาจอดนี่เลย เนี่ย ข้างๆรถไอ้ข่าวเนี่ย มา
อ๋อ ช่างแดงท่อซิ่งสุพรรณครับผม
เอ่อไปนู่นเลยเออ ออก มาแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถของเสี่ยก๊อฟลุงภูกุ๊กน้องชายผมนะครับเมื่อคืนมันลามาตอนห้าทุ่ม ที่เอารถไปร่วมบุญด้วยได้ไหม อ่ะ นะครับวันนี้ก็นำรถมานะครับวันนี้งานบุญ เราบอก เราบอกกันไม่ทั่วถึงนะครับแต่พอทุกคนรู้นะครับ ก็ประสานงานนะครับแล้วก็ติดต่อกับเรานะครับอยากมาร่วมด้วยช่วยกันกับงานวันนี้นะครับ
ครับผม
กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับงานบุญแบบนี้นะครับ ในรถบรรทุกของพวกเรานะครับก็ พยายามจะจัดกันให้
ช่างแดงครับผม
ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่เราจะมีความ
ช่างแดงท่อซิ่งนะครับผม
ความสามารถและกำลัง
จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ช่วยได้นะครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับทุกคนก็มีภาระนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการที่ดูที่จะต้องดูแลครอบครัวกัน
ไป อู่ทองครับผม
นะครับเราก็จะพยายามนะครับจัดงานที่ให้มันประหยัดต้นทุนน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้พี่น้องทุกคน
ยอด
นะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันกับงานบุญของเรา มันจะออกระบาด
มาอย่างครับผมก้าวเจริญภูมิครับผม
เฮ้ยใครบอกหน่อยนะ
อาทีมงานเจริญภูมิครับ
เอ่อ อ๋อไอ้เฮียจอก
เอา
สวัสดีครับเสียเบียร์นะครับ ใช่ไหมครับรู้สึกว่าใช่เสียเบียร์ไหม ทีมงานเสียแจ็คนะครับมาจากลาดกระบังนะครับรถคันนี้ โอ้โหมา
โอ้
เลย มาทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงกันแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับ
ไม่ต้องกรี๊ดพี่ไม่จี๊ดขนาดนั้นโอเค
สอเทพศิวกร บอยไหน อ๋อ เสียเบียร์ครับทานข้าวครับเสียเบียร์ นู่นนู่นครับเออ เอาน้ำไปให้เสียต้อง
มากันเรื่อยครับมากันเรื่อย
วันนี้หลวงโม่เพชรพอดีนะครับก็เปิดกิจการขายหินอยู่นะครับวันนี้ ให้หินฟรีนะครับแต่ก็ต้องชั่งออกนะครับแล้วประดังกับรถที่ต้องมาซื้อหินเงินสดนะครับก็เลยทำให้การชั่งรถนะครับติดขัดและล่าช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับเรารอได้นะครับการทำบุญไม่มีเวลาเวลานะครับในการกาเกณฑ์นะครับ อ้าว วันนี้ รถเจ๊แตนบ้างคันนี้ใช่ไหมชาย อ่ะเจ๊แตนนะครับวันนี้ก็มาด้วย นะครับ
หนุ่ม
ใครไม่รู้โอ้โหรถสุโขทัย
สายสี
นะครับ ยังไม่ได้ย้ายครับยังไม่ได้ย้ายทะเบียนมา
มาอีกครับผมมาเรื่อยๆครับ
เลย ก็เลยเราก็ได้คุยประสานงานกันนะครับว่า
มาเยอะพี่
น่าจะเป็นร้อย นะ โอ้ยแจ้งที่แจ้งเข้าไปมันก็หกสิบกว่าคันแล้วนะ
โอ้โทษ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  หกสิบเลย
ที่ว่าแจ้งเอาตู้เข้าไปอะไรที่ว่าที่ดูรอบก็แล้วเขาไปเอาตู้อีกอ่ะ
อ๋อ
นี่ไม่รวมกับพวกนี้นะนี่พวกนี้ไม่ ไม่ไม่ได้แจ้งเข้าไปนะ
เนี่ยนะ
นี่พวกนี้เอาทรายมานะ
อ๋อ
อะไร ผมมาเนี่ยตอนนึงประกาศเลยรีบรถไปจอดจอดนะดิ
อ๋อมาเป็นลังๆเลยฮะ
อยากให้เอาไม่เป็นไร
มีหิน
เดี๋ยวแจ้งพวกนี้ไปก่อนเราไม่ได้เดี๋ยวเราที่นั่งได้ไม่เป็นไร
เออ ทีมงานพี่น้องเมืองหนอ
พอพวกนี้มันยังเราเรา
ครับผม ทีมงานพี่น้องเมืองหนอครับ
พอพวกนี้มันเอาเอาหินของนอกเอาเอาหินของนอกเข้ามา
เอาหินนอกเข้ามาใช่ไหม
เออหินของนอกเข้ามา
ก็ว่าหินทำไมมันแปลก
นะครับก็เราก็เลยเลยไม่ทราบว่าตอนนี้รถที่จะมาร่วมกับขบวนของเราเนี่ย ตอนนี้ไปแจ้งแจ้งเที่ยวบินครับที่รถเที่ยวบินรถเที่ยวบินนะครับไป ไป
ๆมาแล้วมาเรื่อยๆแล้วผม
วางตรงนี้วางตรงนี้วางนี่
นะครับมาใน ในงานครั้งนี้นะครับงานพระป่าครับที่เราจะทอดที่วัดทุ่งกระเจ็ด
แล้วพรุ่งนี้ไปที่ไหนนะพี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พี่ไม่รู้จะได้ไปเปล่าติดงาน
มีสองวันติดเลยนะ
ใช่งานจริงๆงานสร้างวันติดเลยอ่ะวันลืนวันจันทร์นะวัดวัดไอ้ไอ้อะไรกระทิงกระทิงร้ายกระทิงอยู่ทางเล่าควันนะเขาจะเอาอีกเราก็ไม่รู้เขาไปได้มาได้งานใคร ไม่ได้งานใครมาเราไม่รู้ไง
อ๋อ
มีพวกนี้ด้านช้างงานเก็ตงานนั่งรถได้เยอะ
ด่านช้างใช่ไหม
ที่ด้านช้างอ่ะ
วันไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยใช่ไหมเยอะแน่ใช่ไหม
อ่า ก็นายก็ไม่ก็ไม่ชุดพวกเราชุดที่ว่าไปทำทางวัดกว้างเพื่ออะไรน่าจะไปกันเพื่อปืนจะไปกันแต่นี่ไม่รู้นี่ว่าจะโอนเงินไปว่ะ
เออ ขอบคุณนะครับทีมงานรถหกล้อรถหกล้อนี่สุพรรณบุรีนี่เยอะจริงงานบุญหลายๆงานนะครับ ที่เราได้จัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อสกอปเซนเนอร์ป่ะใช่ปะขาว ใช่ไหมเออแล้วก็สขาวที่โกดินโดนแล้วก็หลายๆทีมงานนะครับในรถหกล้อของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่เวลามีบุญงานบุญครั้งใดนะครับ ได้รวมตัวนะครับก็ รวมใจกันนะครับในหลายๆงาน
อ่าสวัสดีครับ
นะครับ ขอให้ภาพดีๆสิ่งดีๆที่เราได้ร่วมกัน ในการแต่ละงานแต่ละครั้งนะครับขอให้เราได้จดจำกันเอาไว้นะครับเป็นภาพที่เราดีๆสิ่งที่ดีๆนะครับในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับเราก็ลบมันออกไปนะครับหลังจากปีใหม่นะครับผมขอสัญญากับพี่น้อง
มากันเรื่อยแล้วผมวันนี้ บุโซ่ครับ เออ ทำไมวันนี้เงียบจังอ่ะ ตอนนี้บรรยากาศเงียบครับผม
นะครับที่ยอมรับอยู่